สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันกับแพรอีกแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นกันเป็นปกคลิปเลยนะคะ ว่าวันนี้แพรก็จะมารีวิวการฉีดแฟตนะคะ ทุกคนก็คือนี่อันนี้ก็เป็นภาพ before after นะคะ สำหรับแฟตนะคะก็ที่แพรศึกษามาแล้วก็ก่อนที่จะไปฉีดนะคะก็ถามหมอนะคะ ตอนเข้าไปที่คลินิกนะคะ ทุกคนนี่หมอก็จะบอกว่า ถ้าจะทำให้หน้าแบบหน้าเรียวเล็กหรือว่าหน้าแบบวีเลยอย่างเงี้ยนะหมอแนะนำเป็นฉีดแฟตแล้วก็ฉีดโบท็อกผสมกันนะคะ เพราะว่าของแพรเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อตรงนี้เยอะนะคะนี่ทุกคนแล้วก็เคี้ยวข้าวข้างเดียวนะคะ ทุกคนก็จะทำให้ แก้มข้างนี้นะคะ ใหญ่กว่าข้างนี้ นี่เวลายิ้มเนี่ยตรงนี้มันจะดูตึงๆเต็มๆนะคะ เพราะว่ามันมีแต่กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ หมอก็แนะนำให้ฉีดโบท็อกไปนะคะเรื่องโบท็อกผ่านไปนะคะ เพราะว่าแพลยังไม่ได้ฉีดโบท็อกนะคะ แต่ว่าจะไปฉีดอยู่ ก็รีวิวเป็นแฟตนะคะ หมอก็จะบอกว่า ฉีดแฟตนะมันจะช่วยลดจะฉีดได้ช่วยลดตรงนี้นะคะ หมอจะฉีดมาบริเวณนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนตรงเหนียงของเรานะคะ แพลฉีดแค่ 10 ซีซีนะคะ 10 ซีซีนะคะ ราคาก็ช่วงนั้นเป็นโปรโมชั่นนะคะ ราคาก็ 1,990 บาทในแพรก็ฉีดเป็นตัวนี้เลยนะคะ ทุกคน เป็น 1,990 บาทนะคะ จากปกติราคา 3,600 ไหม 3,600 นี่แหละนะคะ เป็นโปรโมชั่นช่วงโควิด-19 นะคะ ก็ไปฉีดแค่ 10 ซีซีนะคะ ทุกคน หลังจากที่ฉีดแล้วนะคะ ก็ เท่าที่สังเกตนะคะ ทุกคนก็จะดูว่าไขมันตรงนี้นะมันยุบลงแล้วเราอะแพลเป็นคนที่ไม่มีคาง <laughs> แบบคางน้อยนะคะ ทุกคนก็ดูเหมือนแบบมีคางขึ้นนะคะ มีคางขึ้นมาแล้วก็ตรงจมูกเนี่ยก็ดูชัดกว่าเดิมนะคะ ทุกคนดูเหมือนมีคางกว่าเดิมเฉยๆนะคะ เพราะว่ามันลดไขมันตรงนี้นะคะ ตอนที่แพลฉีดนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ทุกคนว่าให้ประคบเย็นนะคะ ไม่ต้องแปะยาชานะคะ เพราะว่า <laughs> เริ่มแรกก็แอบกลัวไงแบบนี่ไม่เคยฉีดไม่เคย <laughs> แล้วเข็มมันทิ่มลงไปอะมันจะเจ็บไหมอย่างนี้นะคะ พี่เขาก็แนะนำว่าให้ประคบเย็นเลยนะคะ ประคบเย็นมันก็เวลาประคบมันก็ต้องประคบอย่างนี้ช้าๆแล้วก็ จิ้มจิ้มลงไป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 หมอก็ถามว่าเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหมสำหรับแพลส่วนตัวนะคะ ไม่เจ็บเลยนะคะ ทุกคนแพลฉีดที่มหาสารคามนะคะ ทุกคนเป็นคลินิกนี่สำหรับใครที่อยากปรึกษาเรื่องแบบความงามอย่างนี้นะคะ คุณหมอก็ให้ปรึกษาฟรีนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะแบบว่าเข้าไปที่หน้าเพจ แล้วก็ทักเพจหรือว่าทักไลน์อะไรไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนสำหรับแพลฉีดแฟตครั้งแรกแพลก็ถือว่าโอเคนะคะ ฉีดแค่ 10 ซีซีเองลงได้ขนาดนี้ทำให้เราเหมือนแบบมีคางอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็โอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะเพราะว่าแพลจะไปฉีดโบท็อกหน้าด้วยนะคะ ทุกคนอยากหน้าเล็กกว่านี้นะคะ แต่ว่า แบบนี้ก็ชอบอยู่แหละแต่แก้มไม่เท่ากันไง แล้วก็เราทำงานแบบผ่านกล้องอย่างนี้นะคะ ทุกคนเหมือนคณะแพรวอย่างนี้เนาะเวลาแบบรำหรือว่าใส่ชฎาอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะแบบหน้ามันจะกลมอะทุกคนแล้วมันจะใหญ่นะคะ แล้วก็ต้องไปโบท็อกออกนะคะ ก็จะไปฉีดโบท็อกแล้วก็จะมารีวิวเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แพรก็คลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็มาถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ว่าฉีดแฟตเจ็บไหมฉีดแฟตฉีดบริเวณไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับแพรเป็นคนที่ไขมันน้อยนะคะ ก็นี่ค่ะ ตรงนี้จะมีไขมันเยอะ ส่วนใครที่อยากลดตรงนี้นะคะ ต้องฉีดโบท็อกเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อเนาะแล้วก็มหาสารคามนะคะ ก็แนะนำเป็นคลินิกนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าคิดอยู่นะคะว่าจะไปเสริมคางดีไหมแพรก็แนะนำให้ไปฉีดแฟตออกก่อนนะคะ ทุกคนฉีดแฟตบริเวณนี้ออกก่อนนะคะ มันก็จะดูมีคางขึ้นมาค่ะ แต่ว่าแพรคิดว่าแพรน่าจะ ฉีดแฟตแล้วก็โบท็อกอะน่าจะแบบว่าดูมีคางแล้วก็ดูหน้าตรงนี้เล็กลงเลยแหละ โดยที่แบบว่าไม่ต้องไปศัลยกรรมอะไรก็เป็นตัวช่วยนะคะ ไปศึกษาหาข้อมูลดีๆนะคะ ทุกคนก็ถือว่ามาแนะนำแล้วกันนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแพรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้แพรทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย